สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้นสัปดาห์นี้มาชวนคุณผู้ชมค่ะ ให้สังเกตข้าวของเครื่องใช้รอบตัวนะคะ ว่าหมดอายุหรือยัง
ครับ
โดยเฉพาะบ้านไหนที่มีเด็กเล็ก ๆนะคะ ต้องสังเกตเรื่องของนม นมผง นมชงชนิดต่างๆนะคะ หรือแม้แต่เครื่องใช้อย่างผ้าอ้อมสำเร็จรูปเนี่ยจริงๆมีวันหมดอายุเหมือนกันนะคะ
ครับเพราะว่าสิ่งของเหล่านี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีกลิ่นเน่าเสียเนี่ยนะครับแต่ว่าอาจจะเสื่อมคุณภาพหรือแม้กระทั่งหมดอายุไปได้โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับซึ่งก็จะเป็นอันตรายต่อลูกน้อยครับโดยเรื่องนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากบทความที่มีชื่อว่าระวังของหมดอายุเสี่ยงอันตรายต่อลูกด้วยนะครับ
ค่ะไปดูเนื้อหากันเลยนะคะ โดยเรื่องนี้เผยแพร่อยู่ทางนิตยสารรักลูกค่ะ เริ่มจากนมแม่นะคะที่ปั๊มเก็บไว้ก็คือ เมื่ออยู่ในอุณหภูมิปกตินะคะ สามารถเก็บไว้ได้ไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ แต่หากเก็บไว้ในตู้เย็นทั่วไปนะคะ จะอยู่ได้ถึง สี่ ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นนมชงนะคะ ส่วนใหญ่ค่ะ เมื่อคุณแม่ชงนมเสร็จแล้วนะคะ ก็คงให้ลูกกินทันที แต่ว่าหากลูกกินไม่หมดหลังจาก หนึ่ง ชั่วโมงไปแล้วนะคะ ควรทิ้งทันที แต่ถ้าเจ้าตัวเล็กนะคะ ยังไม่ได้กินนมที่คุณแม่ชงเลย ก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ไม่เกิน สี่ ชั่วโมงนะคะ
ส่วนถ้าเกิดเป็นพวกอาหารเสริมสำเร็จรูปต่างๆที่รับประทานได้ทันทีนั้นมีอายุประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงครับซึ่งนอกจากจะต้องสังเกตวันหมดอายุข้างบรรจุภัณฑ์แล้วเนี่ยเมื่อคุณเปิดขวดให้ลูกรับประทานแล้วก็ควรจะตักใส่เป็นถ้วยแบ่งครับเพราะว่าการป้อนอาหารลูกโดยการตักจากขวดโดยตรงจะทำให้แบคทีเรียที่อยู่ในน้ำลายเนี่ยไปปนเปื้อนอาหารเป็นสาเหตุให้อาหารที่ยังไม่ได้กินนะครับบูดเร็วขึ้น
ค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นนมผงหลังเปิดใช้นะคะ ก็จะมีอายุ หนึ่ง เดือนค่ะ แม้ว่าจะยังไม่ถึงกำหนดวันหมดอายุที่ได้ระบุไว้บนฉลากก็ตามนะคะ แต่เมื่อเปิดใช้งานแล้วนมผงของเจ้าตัวเล็กก็จะมีอายุอยู่ได้แค่ หนึ่ง เดือนเท่านั้นค่ะคุณแม่ควรใช้ช้อนที่แห้งสนิทนะคะ
ครับ
ในการตักนม แล้วก็ระวังอย่าให้ช้อนเปียกน้ำค่ะ เพราะว่าจะทำให้นมเนี่ยนะคะ จับกันเป็นก้อน ที่สำคัญภาชนะบรรจุต้องสะอาดทึบแสงมีฝาปิดมิดชิดนะคะ ถ้าหากเป็นนมกระป๋องก็ควรระวังเรื่องของสนิมกันไว้ด้วยค่ะ
มาดูอุปกรณ์ต่างๆกันบ้างครับเริ่มจากจุกนมที่จะมีอายุการใช้งานราวสามเดือนซึ่งตามปกติแล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนขนาดจุกนมตามช่วงอายุของลูกที่เพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วเขาบอกว่าจุกนมแต่ละอันจะมีอายุการใช้งานไม่เกินสามเดือนแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่จุกนมนั้นใช้ใช้ไปแล้วเริ่มเปลี่ยนสีนะครับหรือว่าสีซีดลงหรือบวมขึ้นมานะครับหรือว่าเนื้อยางเนี่ยนิ่มใกล้จะขาดใกล้จะรั่วเนี่ยนะครับนั่นก็แสดงว่าใกล้เสื่อมสภาพแล้วควรจะเปลี่ยนทันทีขณะที่ขวดนมเองที่ยังไม่ผ่านการใช้งานจะมีอายุการใช้งานถึงสามปีแต่ว่าถ้าเริ่มนำมาใช้งานแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีอายุการใช้งานเพียงหกเดือนทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิธีในการดูแลความสะอาดหรือว่าการรักษาต่างๆและยิ่งขวดนมที่ถูกความร้อนบ่อยๆนั้นก็จะมีรอยร้าวไม่ใสดังเดิมแล้วเนี่ยควรจะเปลี่ยนทันทีนะครับไม่ต้องรอให้ถึงวันหมดอายุครับ
ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ หากเด็กๆกินอาหารหรือว่าพวกนมต่างๆที่หมดอายุเข้าไปค่ะ แน่นอนว่าอันตรายเกิดแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่า
ครับ
มาจากพวกเชื้อแบคทีเรียนะคะ ที่อยู่ในอาหารแล้วก็นม เพราะว่าอาจจะทำให้เด็กเนี่ยอาเจียนท้องเสีย ซึ่งถ้าเกิดเป็นเด็กเล็กเนี่ยอันตรายมากนะคะอืม
ใช่ครับนอกเหนือจากเรื่องของอาหารแล้วก็นมต่างๆแล้วเนี่ยนะครับเรื่องของหยูกยา ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเคร่งครัดในเรื่องของคุณภาพแล้วก็วันหมดอายุด้วยครับ เพราะไม่ใช่แค่เพียงประสิทธิภาพในการรักษาจะลดน้อยลงนะครับ แต่ยังหมายถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดด้วย
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะอยู่ยาของเด็กๆ ผู้ใหญ่ก็สำคัญต้องดูเหมือนกันเลยนะคะ
ครับ
โดยในบทความดูอย่างไรจึงรู้ว่ายาเสื่อมนะคะ เขียนโดยอาจารย์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ได้แนะนำวิธีสังเกตค่ะ คือถ้าเกิดเป็นยาเม็ดแคปซูลนะคะ ถ้าเกิดหมดอายุเนี่ยมันมักจะบวมโป่งค่ะ ภายในจะสังเกตเห็นว่าผงยาเนี่ยเปลี่ยนสี อาจจะมีเชื้อราขึ้นที่เปลือกแคปซูลนะคะ
อืม
แล้วก็จับตัวกันเป็นก้อน
ครับ
แถมมีสีที่เปลี่ยนไปด้วย ส่วนยาเม็ดนะคะ เมื่อหมดอายุก็มักจะมีสีที่เปลี่ยนไปซีดจางลงแล้วก็แตกร่อนนะคะ แล้วก็เป็นผงง่ายค่ะ เมื่อจับเนี่ยจะรู้สึกเม็ดยานิ่มๆด้วยนะคะ
ส่วนยาเม็ดที่เป็นแบบเคลือบน้ำตาลเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นวิตามินรวมเนี่ยถ้าเกิดหมดอายุขึ้นมามักจะดูเยิ้มๆเหนียวๆมีกลิ่นหืนๆบูดๆครับแต่ถ้าเกิดเป็นยาน้ำเชื่อมหากหมดอายุก็จะกลายเป็นสีขุ่นๆตกตะกอนเห็นเป็นผงๆไม่ละลายเนี่ยนะครับหรือว่าเห็นเป็นน้ำใสๆคนละสีลอยปะปนกันอยู่ในขวดเป็นชั้นๆครับหรืออาจจะมีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวขึ้นมามาถึงบรรดายาที่เป็นขี้ผึ้งแล้วก็ครีมครับถ้าเกิดเสื่อมสภาพจะพบว่าเนื้อยาแข็งขึ้นมากว่าปกติแล้วก็แห้งหรือสีเปลี่ยนไปจากเดิมส่วนยาหยอดตานั้นทางที่ดีไม่ควรจะเก็บนานเกินหนึ่งเดือนในตู้เย็นครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้เนี่ยก็ควรจะทิ้งไปได้แล้วเปลี่ยนขวดใหม่เถอะนะครับ
ค่ะ ส่วนยาที่ได้จากโรงพยาบาลที่ใส่ถุงซิปมาให้เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีวันหมดอายุ แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ถึง ห้า ปีเพราะว่าวันหมดอายุเนี่ยนะคะจะอยู่ที่กระป๋องยาค่ะ
ครับ
โดยโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกนะคะ มักจะไม่เขียนไว้ที่ซองยาให้ ดังนั้นนะคะ หากเป็นยาเม็ดที่เหลือค้างไว้ที่บ้านค่ะ อย่าเก็บไว้นานเกิน หนึ่ง ปีนะคะ หากเป็นยาน้ำที่ไม่ใช่ยาแก้อักเสบสัก สาม เดือนก็ควรจะทิ้งสักครั้งหนึ่งก็จะดีกว่านะคะ
ก็มีคุณย่าคุณยายคุณปู่คุณตาหลายคนที่ต้องทานยาหลายตัวนะครับลูกหลานก็ช่วยกันดูด้วยละกันครับทางนี้รองศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์จากโรงพยาบาลรามาธิบดีก็บอกครับว่าถ้าเกิดเผลอรับประทานยาที่หมดอายุเข้าไปเนี่ยนะครับไม่ต้องล้วงคอไม่ต้องดื่มนมครับก็ให้ดื่มน้ำตามมากๆแล้วก็เก็บฉลากเก็บซองเอาไว้ว่าให้รู้ว่ารับประทานยาอะไรไป
ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ลองโทรไปถามได้ที่ศูนย์พิษวิทยาโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่นี้เลย
ครับ
ซึ่งก็จะมีนักเภสัชวิทยาคอยให้คำแนะนำนะคะ บอกวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็จะประเมินด้วยว่าควรจะไปที่โรงพยาบาลหรือไม่นะคะ
ใช่ครับ